อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบิน เพื่อนๆได้ยินเสียงนกกระปูดไหมอ่ะป๊อกป๊อกป๊อกอ่ะ เออเนาะ กรุงเทพก็มีนกกระปูดดูเด้ เราอยู่เมืองไทยเราก็จะได้กิน Blueberry จากฟาร์มเนาะแล้วก็ขนส่งยาวนาน <laughs> รสชาติไม่เหลือแล้วค่ะ เออ ก็กินไปงั้นแหละ ก็กินไปงั้นแหละ เออ กินให้มันบันเทิงไง เนาะ ถ้าใครได้กินเนี่ย เก็บจากป่าเนี่ย โอ้โห สุดยอด แล้วก็วิตามินสูงมากๆนะ นี่ก็กล้วยหอมจากเซเว่นเนาะ กล้วยหอมสุกในห้องแอร์ กล้วยหอมทองนะ กล้วยหอมทองของไทย มา เตรียมอาหารเช้า เออ เราอย่ากินอย่างเดียว เราต้องเอาความบันเทิงด้วย <laughs> เนอะ พี่น้อง เราต้องเอาความบันเทิงด้วย เออ นี่ พี่น้องจะได้หิวอยากเด้ล่ะ พี่น้องจะได้หิวอยากอาหารเช้าแม่นบ่ โอ้ แต่คนไทยก็ว่าไปงั้นแหละ เราตื่นมากับจกข้าวเหนียวจ้ำปลาร้าโลด มือจ้ำแจ่วโลดเนาะ คนไทยนี่ส้มตำโลดเด้ คนไทยกระเพาะแข็งแรง บ่ได้กินแนวเผ็ดแนวนั้น มันบ่ส่วง มันบ่ส่วง เนาะ <laughs> มาค่ะเพื่อนๆ กินกับปาริดาเด้อ คนก็ต้องหน่อยเนาะ อร่อยมีความสุข กล้วยหวานด้วยอ่ะ หอมส้มด้วย ทุกวันเนี้ย อาหารแบบ ที่เรากินเป็นประจำอย่างก๋วยเตี๋ยวส้มตำพวกนี้ราคาขึ้นตลอดนะ ปลาย่งปลาย่าง ปลาเผา ขึ้นแบบตลอดเวลา แต่อะไรที่เป็น import หมายถึงว่าสินค้าที่มาจากต่างประเทศอะ ราคาค่อนข้างคงที่มาหลายปีดีดักเลย อย่างปาริดากินก๋วยเตี๋ยวทุกครั้งเนี่ย เขาขาย 45 บาท มันก็จะได้นิดเดียวเนาะปาริดาจะบอกว่า 50-60 ตลอดเลยไปซื้ออ่ะ คือจะซื้อแบบพิเศษตลอดอะสั่งพิเศษตลอดเนาะไม่ว่าจะสั่งอะไรกินอาหารพื้นๆของเราเนี่ย ทีนี้ อย่างเงี้ยอย่าง Blueberry เนี่ยเราคิดว่ามันแพงเนาะ ก่อนเนี่ยเราก็ไม่ซื้อกิน อาจจะซื้อมาชิมแหละแต่ไม่ซื้อกินเท่าไหร่ ทุกวันเนี้ย เรากำแบงค์ร้อยไปเรากำเงิน50 บาทไปให้ถามตัวเองว่า อยากจะกินอะไร ฮะ เราอาจจะเลือกกินอาหารที่เราเคยอยากกินแต่ไม่กล้าซื้อกินแต่ก่อนก็ได้ อีกอย่างหนึ่ง มันก็ถูกลงเนาะ ผลไม้นำเข้าจากต่างประเทศแหละ หลายอย่างมันก็ถูกลง คงเกิดจากการแข่งขันอะไร หรือว่าเขาปลูกที่ เมืองไทยได้หรือว่า นำเข้าจากเมืองจีนหรือเปล่าอันนี้เราต้องมาดูอีกทีหนึ่ง ให้ปาริดาลาไปก่อนเด้อขอบคุณมากๆที่มาเยี่ยมชมนะคะขอให้เพื่อนๆได้รับความสุขความเพลิดเพลินเจริญใจเนาะ เจอกันคลิปหน้านะคะ Thanks so much my friend. See you next video. Bye bye.